โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
แรงจริงไอ้
เย้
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 เย้เฮียอะไร
อะไรอ่ะ
หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำ10 อันดับเนี่ย
ทำไม
มา3 ปีแล้ว
ไม่ถึง
โอเค
ไม่กี่อาทิตย์เอง3 ปีหาเหวอะไร
เขาขอกันมากับ10 อันดับฉากตายโง่
อ่ะ ครับผม
ของอุลตร้าแมน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเซนไตอ่ะ
เพราะว่าอุลตร้าแมนมันขายไม่ได้เลยชิบหายไม่มีใครรักอุลตร้าแมนแล้วหรือยังไงแฟนคลับอุลตร้าแมนอยู่ไหนแล้ววันนี้เรามาดูกันดีกว่ากับ10
ครับผม
อันดับฉากตายแบบโง่ๆในเซนไตจะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป อันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ไอ้แก่ตายซะ
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยจูเนียร์เนี่ยลูกชายของราชาปีศาจเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาจะจัดการซันไดยู
ครับผม เอาโห
เจ้าซันไดยู ตาย มึงตาย
แล้วดูซันเดยูเนี่ยไม่สามารถจะสู้อะไรได้ไม่ยังจะทำร้ายอีกอะดูดิ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ดาบขึ้นมานะ
ยังไงโดน
แล้วก็จะแทงแต่ว่ายังก่อน
เอ้า
ปล่อยให้มันแก่ตายดีกว่า
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วดูทรง
แต่ว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าผู้กำกับเขาจ่ายเงินมาแค่นี้เขาจะไปเลี้ยงหลานแล้วเขาก็เลยต้องเอาดาบนี้นะ
ไอ้ทำไมอ่ะ โอ้โหซันเดยู ยังไงอ่ะ
ต้องแทงสีข้างไปก่อน
โอ้โห
พอแทงสีข้างเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
เสื้อมันขาด
ใช่
เสื้อตรงนี้ราคาแพง
โอ้โห
ทำให้ซันไดยูเนี่ยชักว่ะ
โอ้โหชักนี่ชักงอเลย
ชักว่าว
หาไอ้สัตว์
แล้วเขาเนี่ยก็ตายว่ะไม่น่าเชื่อว่าแทงแค่สีข้าง
ครับผม
ไม่ได้โดนเนื้อเลยสิ้นใจตายลงไปทำให้คัคคูเรนเจอร์เนี่ยเยี่ยวรถศพซ้ำอันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห มึงจะกระโดดทำไม
หลังจากที่เซนไดเดกะกรีนเนี่ย
ทำไม
เขาไม่มีงาน เพราะว่าทุกคนแยกย้ายกันหมด
ครับผม
แล้วเขาเนี่ยก็มาร่วมงานกับโกเซเจอร์แต่ว่าร่วมงานกันแค่ไม่กี่วิไอสัตว์กูโดดหน้าผาตายดีกว่าเนื้อเรื่องเครียดมาก
ครับผม ใช่ ใช่
<laughs> แล้วเขาเนี่ยก็ยิ้มหวานๆแล้วก็กูสีเขียวอีกแล้วดีใจที่เป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยยิ้มหวานให้กับโกเซแบ็กแล้วก็ตายอนาถไปอันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
อ๋อ เลิกเป็นหัวหน้าซะ
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยเทาสั้นหัวหน้าของกลุ่มจักรคันจ่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาเนี่ยได้พลังเพิ่มขึ้นมากแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่ใช่เท้าสั้นอีกต่อไปแล้ว
ใช่ ทำไมอ่ะ
เขาเป็นเท้าที่ยาวขึ้น
เพราะเขาตัวใหญ่ขึ้นไง
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยลูกน้องสุดที่รักน้องรักเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำการมากราบไหว้ก็ดีใจด้วย
ดีละดีละกราบคุยอะไร มันจะมันยึดบัลลังก์แล้ว
โดยการเอาบดดาบเนี่ยมาฟาด
โอ้โห
ไอชิบหาย ได้แค่ตัวใหญ่
ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทาวสั้นเนี่ย
ทำไม
ก็กลายเป็นเศษปุ๋ย
โอ้โห
ในทะเลไปอันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
สละชีพไม่ช่วยอะไร
หลังจากที่ขุนพลที่6เนี่ยเขาได้โผล่ขึ้นมาและเขาเนี่ยจะจัดการพวกฮาริเคนเจอร์แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทันเดอร์เบโรสตาร์ได้โผล่ขึ้นมา
ครับผม ครับผม ไปอุลตร้าแมนหรือไงมีแต่ทันเดอร์เบสตาร์
มันทันเดอร์เฉยๆและเขาเนี่ยได้เอาดาบเนี่ยมาฟาดเขาเรียกว่าหักหลังกันเองแบบไม่มีใครรู้แบบไม่มีใครมามอง
เออ เออไอคนหักหลังนี่ไอทันเดอร์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ขุนพลที่6เนี่ยแค้นมาก
โอ้โห โอ้โห
แค้นพวกฮาริเคนเจอร์มากที่ไม่ไปห้ามเขา
เอา
แล้วเขาเนี่ยก็ทำการขยายร่างตัวใหญ่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยชูริเคนเจอร์ไม่ยอมไง
โอ้โห ทำไมอ่ะ
เพราะเขาเนี่ยแค้นทันเดอร์มาก
อ้าวแล้วไปลงอะไรกับขุนพลที่หกอ่ะ
เพราะว่าเขาอยากให้ฮาริเคนเจอร์เนี่ยช่วยแก้แค้นให้เขาหน่อย
อ๋อว่าเขาไม่รอดแล้วล่ะ
เขาก็เลยเอาหุ่นยนต์นี่นะ
ยังไงฮะ
ไปกอดแล้วก็ระเบิดตายไปพร้อมกับขุนพลที่6
โอ้โห
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ยอมหนีมาไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนีมาเนี่ยพวกนี้จะไม่เกิด
ใช่ไง เออ
อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เพิ่งรู้ว่ากูก็เป็นหุ่น
หลังจากที่ไดเรนเจอร์ได้ทำการบุกฐานโกม่าว่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยวุ่นวายกันหมดเลยเพราะว่าเฮ้ยไอ้มดแดงบุกเฮ้ยหัวหน้าเฮ้ยพาคีน่าไว้ก่อน
ใช่ไง มึงไปไหนเนี่ย
<laughs> ไปมดแดงไอ้มดแดงบุกมา
พบหนุมานหรือยังไง เอาเขาเรื่อง
เขาบุกมาไงทำให้ชาดำเนี่ยคือต้องไปหาโกม่ารุ่นที่15 เลยและเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยขอแป้งหน่อยเพราะเขาเนี่ยอยากได้แป้งมาก
เออ อ้าวทำไมอ่ะ เอา เล่นสงกรานต์หรือเปล่าหรือยังไง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยากแป้งมาก
อ๋อครับผม
เขาเลยบอกโกม่าขอแป้งหน่อย
โกม่าเขาไม่ยอมไง
เขาพูดว่า
สามหาว
<laughs> แต่ว่าชาดำเขารู้ไง
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่แป้งธรรมดา
แล้วมันแป้งอะไรอ่ะ
เป็นแป้งที่ทำมาจากดินดำเป็นแป้งจากช็อกโกแลต
โอ้โห โอ้ยอย่างนี้ก็แย่เลยโกม่าก็ตัวดำอย่างเงี้ย
เขาได้ทำการทำตัวเองเป็นช็อกโกแลตเพื่อทำการกินตัวเอง
โอ้โห โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชาดำก็ทะลึ่งส้นตีนไปทาแป้งขาวๆไม่รู้เป็นอะไรรูปแบบนี้อันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
คือชอบมาก คุณลุงมาทำอะไร
หลังจากที่หัวหน้าปีศาจแจ็คเกอร์เขาได้เสกร่างตัวเองให้ไปกลายเป็นตาแก่ที่ไร้เรี่ยวแรง
โอ้โหแต่ก่อนนี่ขาวเฟิร์มผมยาวนี่
ไม่ได้เขากลายเป็นมนุษย์เงิน
เออ
และเขาเนี่ยได้ทำการจับตัวลูกสาวด็อกเตอร์
ครับผม เออ
มาขังเอาไว้ในรถเพื่อจะล่อให้แจ็คเกอร์เนี่ย
ทำไม
มาหาแต่ว่าด้วยความที่หัวหน้าปีศาจไม่รู้ไง
ทำไม
คือสมองหรือว่าควยยุงคือเขาเนี่ยโดนพวกแจ็คเกอร์เนี่ย
ครับผม
เอาสารเย็นฉีด
โอ้โห
แล้วช่องรูนี่เพียบเลย
ใช่ไงไม่รู้ว่ามันจะไปนั่งในตู้คอนเทนเนอร์ทำไม
ถึงจะแข็งแต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งของหัวหน้าปีศาจเนี่ยเขาได้ออกมาจากโรงศพเพื่อออกอาละวาดแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยวีสามไม่ยอมไม่นอนเขาเลยปล่อย
ครับผม เออ
super bomb ไดนาไมต์เป็นปืนใหญ่นีโออาร์มสตรอง
ไซโคเจสอาร์มสตรอง
โดนยิงใส่แต่ว่าที่ออกมาไม่ใช่ลูกกระสุนนะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหนูยักษ์ที่ตายแล้วโดนสตาร์ฟเอาไว้
อ๋อ
แล้วก็อยู่ดีก็หัวหน้าปีศาจก็เอาหนูมากัดคอตัวเองว่ะ
เออยังไง
แล้วก็ตาย อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่ารายการเข้าหัวใจครับ
แทงจนพุนหมดแล้วชิบหาย
หลังจากที่พวกซามันแคนเนี่ย
สามพันขั้น
เขาได้โผล่มาช่วยลูกสาวของด็อกเตอร์ที่
ครับผม
เป็นหญิงสาวคนเดียวที่ทั้ง3คนเนี่ยสำเร็จความใคร่มาหลายครั้งแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาก็ต้องมาสำเร็จความใคร่กับอ m มาซอนคอร์เรอร์แต่ว่าอ
เออ
m มาซอนคอร์เรอร์เขาไม่ยอมไง
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าลูกสาวโดนไปแล้วเขาไม่อยากโดนด้วยเขาเลยต้องมาต่อสู้ปะทะร่างกายกับ3ตัวนี้
โอ้โห ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมา
ทำไมอ่ะ
อ m มาซอนเนี่ยยิ่งสู้ยิ่งกากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว
ครับผม
เพราะว่าไอ้3ตัวนี้เนี่ยมันหื่นกระหายเหลือเกิน
ใช่มันเป็นมนุษย์เสก
เขาก็เลย <laughs> ทำการบอกสีแดงถอดเสื้อมาจะเดี๋ยวจะไปซักให้
<laughs> เห็นสีตกน่าเกลียดแล้วกัน เออ
เห็นว่าขัดลูกตาเขาหยิบมีดมา
เออ ทำไมอ่ะ
แล้วเขาบอกว่าดูนี่เอามีดนะ
เออ
แล้วเขาก็เก็บไว้
แล้วโชว์ทำไม
โชว์ว่าตัวเองมีมีด
อ๋อครับผม
ไม่ได้หยิบมา
อะไรไง
แล้วเขาก็ทำการแทงสี่ข้าง
โอ้โห
พอแทงกันไปกันมา
ทำไมอ่ะ
แทงไม่ยอมตายสิ
โอ้โห
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่ารายการครับผมคุณแจ๊คครับ
ชะล่าใจไปหน่อย
หลังจากที่จบศึกจากรานิเก้แล้ว
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ได้ออกค้นหาตัวเอง
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยเรดฮอคกับไวท์สวอนเนี่ยได้ทำการเป็นผัวเป็นเมียกัน
เออ ครับผม
แต่ก็เลยต้องใช้ให้แบ็คคันดอนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไปทำการไปคันควยให้เสร็จก่อน
<laughs>
<laughs> ไปซื้อดอกไม้
ครับผม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
ครับผม
ก็มีชายหนุ่มแก่ๆคนหนึ่ง
เออ
ได้ทำการวิ่งอยากจ็อกกิ้งตอนเช้า
เอา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแบ็คคันดอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปวิ่งตัดหน้าเขานี่ไม่ได้เขาเลยวิ่งตามไง
โอ้ ครับผม
แล้วเขาก็ทำการตบสั่งสอนไปหนึ่งทีแต่ว่าชายคนนั้นไม่ยอมไงเขาบอกว่าเขาวิ่งเฉยๆ
เออ โอ้ เออ
เขาเลยทำการแทงลิ้นปี่
โอ้โห
จน ลิ้นปี่แตก
อันนี้น่าจะตายคาที่เลยหรือเปล่า
แต่ว่าเพราะตอนนี้เขายังคันอยู่
อ๋อต้องไปเกาให้เสร็จก่อน
<laughs> เขาเลยไปเกาในงานแต่งของเพื่อนดีกว่า
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ชวนเรดฮอคเนี่ยมาเกาแข่งกัน
โอ้โห ทำไมไม่ไปซื้อสีมาให้จบๆไป อย่างนี้มันคันเรื้อรังไงอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ได้เลย
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับหัวใจครับ
หิวช็อกโกแลตบด
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยชาดำเนี่ยปวดหัวกับพวกไดเรนเจอร์มาก
เอาแต่เขาเป็นโกม่ารุ่นต่อไปแล้วนะ
เขาเป็นไม่ได้แล้วไอชิบหายกลับร่างเดิมแล้วเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ โดนยึดพลังแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ทำการต่อสู้ตัวต่อตัวกับเรียวเรนเจอร์
ครับผม
ที่ต่อมาเขาจะกลายเป็นริวคิก่อนชิจิ
เออใช่
ไม่ได้ต้องสกัดดาวรุ่งก่อน
เออ
แล้วก็ตอนนั้นพอต่อสู้กันเป็นมาเอ๊ะ
อะไรอ่ะ
สูสีกันมากแต่ว่าตอนนั้นกูมีมีดว่ะ
โอ้โห โอ้โห
แล้วมึงมีอะไรอ่ะ
กูมีมือ
โอเคมาชักให้หน่อย
เขาต้องต่อสู้ในชักหางอย่างเงี้ยอะไร
เฮ้ยไอ้เจ้าเฮ้ยโดนแล้วไอ้สัตว์ตาย แต่ว่าด้วยสมองอันน้อยนี้ของชาดำ
เอาทำไมอ่ะ
สมองหรือว่าคุยยุงไอสัตว์แทงตัวเอง
โอ้โห
ชิบหาย
คนนี้อะไรตัวเอง
แทงตัวเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็กลายเป็นช็อกโกแลตไมโลเหมือนกัน
เอา
ทำการกินช็อกโกแลตตัวเองแล้วก็พวกไดเรนเจอร์ก็ชวนกันมากินช็อกโกแลตรูปชาดำ
โอ้โห มันจะแดกไม่ลงกันเลย
อ่ะอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับหัวใจครับ
เฮ้ยใครโดนวะ
หลังจากที่ตอนนั้นเนี่ยไทม์เรสเนี่ยได้ไล่ทุกคนกลับไปที่อนาคตแล้ว
ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีสิ่งผิดปกติแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพวกไทม์เรนเจอร์เนี่ยก็ทำการจะกลับอดีตไง
ครับผม ครับผม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหลานของไทม์เรสได้โผล่ขึ้นมา
เฮ้ยหยุดแค่นั้นแหละเอาปืนมา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเอามาไอ้
ใครโดนอะใครโดนอะ
เฮ้ย กู
โอ้ตอนนี้คุณเคนซากุระเนี่ยเขาเรียกว่าดีใจมาก
ความจริงเนี่ย ฉันน่าจะตายไปแล้วแต่ว่าฉันโกงอายุมาดูดิอยู่ดีฉันก็ ต้องนอนตายอย่างเงี้ยฉันรับไม่ได้ต้องให้ไอ้หานั่นไปตายดีแล้ว
ปู่มึง
โอเคฉันขอตายเพียงเท่านี้แหละเนี่ย ตาย
ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับ10 อันดับฉากตายโง่ในเซนไต เป็นไงคุณแจ็คครับ
ก็เป็นฉากที่ทุกคนเคยดูมาแล้วในอดีตเมื่อ3ปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว5ปีที่แล้วก็เอามายำใหม่
แล้วก็เป็นชื่อฉากใหม่
แค่นั้นแหละ ไปถ้าเกิดคุณชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย
ครับ
ถ้าไม่ชอบเนี่ยต้องทำยังไงฮะ
ก็เรียกกันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าโถ
อะไรอ่ะ
พระเอกมาแล้ว
เมื่อมึงไปอ่านอะไร พระเอกมาไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
<laughs>
เราต้องมาช่วยกันดูโฟฟันเยอะๆช่วงนี้นะเพราะว่าต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณมาคุณแจ๊สหน่อย
เพราะว่า10 อันดับเนี่ยตอนนั้นขายดีมาก
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีคนดู
เขาจะไปดูอะไรฉากก็ซ้ำมุกก็เก่า
หนังก็เก่าเหมือนหนังหน้าคุณแจ๊สเลยเก่าเก่า
ใช่คิดอะไรไม่ออกก็ด่ากันเอง มีแค่นี้อ่ะโฟฟันเนี่ยแล้วตอนนี้ฮะเราก็ยังมีเสื้ออยู่นะคุณมอสนะ
เสื้ออะไรฮะ
เสื้อหนังแมวกับหนังหมี งานที่สนใจเนี่ย2ตัวนี้ก็สั่งซื้อได้นะครับที่ Facebook 4 Fun Club
ตอนนี้ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วฮะ
ตอนนี้เหลืออีก3 4 5ตัวสุดท้าย
30-40 ตัวสุดท้าย
<laughs>
4-5 ตัวหายอะไร ก็อย่าลืมไปซื้อกันแล้วกัน
แต่ว่ายังไงยังน้อยอยู่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราพีมาเป็นแสนตัวนะแต่เหลือประมาณสัก40-50
น้อยอยู่ฮะ ใช่ใช่
ตัวก็ประมาณนี้แหละ
แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขาว่าให้สัตว์แจ๊ด
เพราะเขาเนี่ยถามหาแต่เสื้อหนังหมาไงซึ่งมันหมดไปแล้วไงตอนมีเนี่ยไม่ซื้อ
แล้วตอนนี้มันจะมาเรียกร้อง
อะไร ใช่
เพิ่งเห็นความสำคัญไงแล้วตอนนี้เนี่ยหนังแมวเนี่ยยังมีอยู่นะ
เออ เออ
แล้วคุณยังไม่อยากได้นะ
เออ
พอหมดไปแล้วคุณจะเห็นความสำคัญ
ใช่ใช่
งั้นคุณต้องรีบจับจองก่อนแล้ว
จับจองไปซื้อเลย
ในราคา300 บาทหนังมี400 บาท
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ